สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
แดกกำกึ่งมาอีกแล้วพี่น้องจ้า ซื้อมาหลายสีกันเลยแบบ สี
มันจะไม่เห็นซีนี่ครับ
<laughs> วันเลียวเบิ่ง เออ ซื้อมาสามสีเด้ขาวชมพูป่าเออก็เลยใส่ดูได้เด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องแดกกำกึ่งมื้อนี้มาจากกินข้าวปุ้นน้ำยา
เนาะ
น้ำยากะทิจ้าพี่น้องจ้าน้ำยากะทิแบบไต้ๆเนาะ ได้มาตั้งแต่ไอ งานมันเกิดเข้าเจ้าแต่โดดเราพี่น้องเอาไว้ในตู้เย็นมันยังบ่มันยังบ่เสียดอกมันกินได้อยู่ ก็เลยเอามาอุ่นพี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บตาแซ่บแซ่บเด้อ
ฉันได้กินแครอท
โอ้ยอย่าหาตัวพี่น้องเลย
อืม
ไก่ทอดเต็มอยู่
อืม
อย่าหาขี้ตัวนะ
ฉันกินแครอทก่อน
คุณนะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อ น้ำยาไต้น้ำยาขมิ้นแล้วว่านี่น้ำยาไต้ค่ะ น้ำยาใต้ ไต้แบบไทยๆที่หนูก็บ่รู้ ไทยเออ
ไก่ทอด
ตาติดได้ไก่ทอดจ้าพี่น้องจ้า
อ๋อที่เมืองไทยไม่มีอ่ะไม่มีสอนอันนี้ครับ
พริก ซอสอิหยัง
ที่เขาเรียกเลย
มาจ้ามา แซ่บๆน้ำกัดพี่น้องจ้าปุ่นนะ ตาติดได้ไก่ทอดจ้า นั่งก็กินแบบนี้
ต้องชอบกินไก่ครับ
อืม แซ่บคือเก่า
อ่ะ
แซ่บพี่น้อง อืม อืม อืม
ตรงนี้มีข้าววะ
มีขาวบ่เจ้
อืม
มื้ออื่นตรุษจีน
มื้ออื่น
ตรุษจีนอยู่เมืองไทยมื้อนี้ วันนี้ที่เมืองไทยตรุษจีน
อืม
อืม อืม มีข่าวว่าอยากได้อั่งเปา เข้าใจปะ
ไม่มีเพลงนี้
มีข่าวว่าอยากอยากได้อั่งเปาไม่มีปีนี้พะนะพี่น้องจ้าแต่เดี๋ยวตุนแท้ปีนี้ไม่มีพะนะพี่น้อง
อ๋อ
อืม ชอบ น้ำยากะทิ ว่าแน่ใจว่าคนใจปลาแดกน้ำบอกมันใจกะปิ
I wonder if it's Vietnamese New Year too.
อืม อืมอืมอืมก่อนเด้อ
อืมครับ
อืมไปหาถั่วฝักยาวมื้อนี้ก็บ่มี คนหลายหลาย คนหลายเพราะว่า มื้ออื่นอเมริกา
อ๋อวันเสาร์
อเมริกาเป็นวันไหนกันจ้ะ วันตรุษจีน มื้ออื่นมื้อนี้เขามาซื้อของ
อืม
อืม
ใช่ครับเอ่ออ๋อนั่นไม่ใช่เนาะจะพูด mooncake เลย
อืม
เขาไม่กินตอนนี้ใช่ปะ
บ่
เขากินอะไรบ้างครับ
มูนเค้กมันปอบไอ้อิหยังเนาะขนมเปี๊ยะ
ฮะ
Mooncake mooncake มันคือขนมเปี๊ยะ
อ่าตอน New Year
เขากินวันไหว้ไอ้วันไหว้พระหยังวันไหว้พระจันทร์จ้ะอืม
ทุกคนจะกินอะไรครับ อืม
คนไทยกินขนมเข่ง กินไก่พี่น้อง
กินไก่
ไก่พะโล้
ไก่พะโล้
อืม
เนาะ
กินไก่เขาไหว้เจ้าไหว้เจ้าไหว้ไก่ไหว้หมู หมูก็ได้ไก่ก็ได้คือพี่น้องหึฉันก็บ่แม่นอมวยเนาะ
อืม
ฉันก็บ่แม่นใช่นี่ฉันก็บ่เคยไหว
เนาะ
เคยไหวอยู่เทนึงตอนเขาอยู่เมืองไทยอันนี้แล้วบ่ได้ไหวจักเที่ย
อืม
อืมฉันก็ลาวแท้
ทุกคนต้องไปทำงานบ่
ฉันก็ลาว hundred percent กะไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้หยุดอยู่บ่ ถ้าเป็นคนจีนนะน่าจะได้หยุด
อ๋อ
ถ้าเป็นคนไทยไม่น่าจะได้หยุดนะ เพราะคนไทยก็เพิ่ง New Year ไปเดือนมกราเนี่ยเนาะป้าพี่น้องแซ่บผู้สอกับซ้อสอผู้สิกินกะ <laughs> ผู้สิกินกะกินผู้พวกกะสออืมอืม
อืม
แซ่บถ้าคนจีนอ่ะ
อืม
น่าจะได้หยุด คนที่ทำงาน คนที่ทำงานกับคนจีนน่าจะได้หยุด แล้วก็ได้อั่งเปา
อ่า อืม
ได้โบนัส
โบนัส
เอามาแบ่งเลยเด้อ
ปกติได้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
หนึ่งบาท
ไหมบอบักบอหรอกเวลาอยู่
ร้อยหนึ่ง
แล้วแต่
เหรอ
แล้วแต่งานแบบไหน ถ้างานดีก็ได้เยอะ
เนาะ
ได้หลายแสนหรอวะ
เจน
แซมแล้ว
ป่ะ
มาแสนสาหัสกัน <laughs> อืม
ไม่ใช่
ตกใจเฮ็ดหยัง
ได้หนึ่งแสนบาท
อืม ตกใจทำไม คนไทยใจดี
ก็เยอะอยู่
อืม คนไทยใจดีเด้อ จะบอกให้ เนาะพี่น้อง คนไทยใจดีสิมาแซนทำไม
บ้า
อืม
แพง
เออ บางบริษัทที่เขาได้หลายๆเขาได้เป็นแสนละ
เนาะ ทุกคนบอก
อืม อืม ก็จะแม่นถาม จะแม่นถามจะแม่นสอบ ทุกคนเด้อแซนแซนจะแม่นถามจะแม่นสอบพี่น้อง เมียก็ไม่เคยมีผัวคนจีนฉันก็บ่เคยมีบริษัทฉันก็บ่รู้ล่ะ อืม ฉันบ่เคยมีผัวคนจีนฉันบ่เคยมีบริษัท ฉันไม่ได้เป็นคนจีนฉันบ่รู้ล่ะฉันก็เว้าไปซื่อๆคันบริษัทใหญ่ๆเฮ็ดงานดีๆก็สิได้เป็นแสนอยู่ล่ะอีพ่อ
อ๋อ อ่าก็ว่าอยู่
เออ
อืม
คันแม่นเฮ็ดงานธรรมดาก็สิได้อยู่ละร้อยสองร้อยค่าขนมขนมเออค่าบุหรุงบุหรี่ค่าหมากค่าคู่ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง
เออ อ๋อ
จะแม่นสอ
อืม
<laughs> เลยบ่ได้กินจักเที่ยแม่ม่านก็ได้เลยสิติดคออืม อืม
อืม
หูเรื่องปะ เรื่องจมเหมือนหูเรื่องปะ
คิดว่าครับ
<laughs> คลิปหนาบ่ต้องกิน มานั่งไลฟ์สดให้ตาตีบสออย่างเดียว อืม อืม นี่ไงโทษกัน อืมแซ่บ นี่ตู้เย็นโดนเลยด้วยนี่พี่น้องบ่ได้เอามาอุ่นกินจักเที่ย
อืม
บ่คิดอยากว่าจะคิดอยากมื้อนี้จ้ะ กินยากยากหนูช่วงนี้เบียร์อาหารบะ กินยาก อาจจะกินง่าย
อืม
เฮ็ดหยังให้กินก็กิน
ฮะ
ทำอะไรให้กินก็กิน
อ่า
ที่รักนะ อ่อนไหมวะ บ่อยากบ่กินเลย
คิดเยอะ
เออคิดหลายแต่ละมื้อ ออกแต่กับตาติกินหยังน้อเฮามื้อแลงกินหยังน้ออยู่นั่นล่ะ เป็นยากๆโลดพี่น้องว่าแต่คำมาหนูน่ะ เป็นยากๆโลดจ้ะ <laughs> ยากแนวกิน ยากว่าสิกินอีหยังซั่นเด้ อืม ครับ อ่างเก่าก็บ่ได้กินข้าวบ่แซ่บแล้วบัดนี้
เหรอ
อืมบ่มีพะนะโอ้ยอืมเซ็ง
<laughs>
จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ต้องไปหาแม่พอพร้อม
<laughs> มีเหรอ
ไม่แน่ใจน่าจะนะมั้ง
บ่มีดอกวะเราบ่เคยมีจักเที่ยเราเป็นคนเวียดงาม
ไม่ไปหาเขาสักที
อืม